สวัสดีครับ พบกับการสอนออนไลน์ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์ โดยคุณครูสุพรรณศรีโยธีครับ หนังสือที่ใช้ประกอบในการเรียนมีอยู่สองเล่มครับ คือหนังสือสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามหนังสือแบบฝึกหัดสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ นักเรียนต้องเรียนรู้อะไรบ้างครับ หนึ่ง ตัวชี้วัด สอง สาระสำคัญ สาม สาระการเรียนรู้ สี่ สื่อประกอบการเรียน ทำแบบฝึกหัด และการประเมินผลครับ ตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง สามารถอธิบายลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ได้ครับ สอง สามารถเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน สาม ระบุปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ครับ สาระสำคัญ ในบทเรียนนี้ครับเมื่อเจริญเติบโตขึ้น มนุษย์เราก็จะมีลักษณะรูปร่าง น้ำหนัก และส่วนสูงต่างกัน การเปรียบเทียบน้ำหนักและส่วนสูงของตนเองนั้น กับเกณฑ์มาตรฐาน จะทำให้ทราบการเจริญเติบโตของตนเอง และเราจำเป็นจะต้องรับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตอย่างเหมาะสม เพื่อให้มีลักษณะรูปร่างและการเจริญเติบโตตามวัยครับสาระการเรียนรู้ หนึ่ง ลักษณะของมนุษย์นะครับ ลักษณะของมนุษย์มีอยู่หลายประการ ได้แก่ มนุษย์ที่มีลักษณะผอม ตามภาพครับ ลักษณะสมส่วนหรือพอดี ลักษณะท้วมและสุดท้าย ลักษณะอ้วนครับ สาระการเรียนรู้ต่อไป ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์เรา ได้แก่หนึ่งพันธุกรรม พันธุกรรมได้แก่การถ่ายทอดลักษณะ จากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พ่อกับลูก เป็นต้นครับ อาหาร อาหารคือปัจจัยหลักของมนุษย์เรา ที่จะเป็นพลังงานหลักและ ส่งเสริมให้เจริญเติบโตครับ อาหารก็มีลักษณะ ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ตาม ท้องถิ่น หรือ ตามที่ มนุษย์ คิดค้นขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ รับประทานให้เกิดคุณค่ากับร่างกายของตนเองครับ น้ำ อากาศ อากาศ ที่มีผล ต่อการเจริญเติบโตก็คืออากาศที่ดีครับ บริสุทธิ์ปราศจากสารเคมีหรือสารพิษต่างๆ การออกออกกำลังกาย การออกกำลังกายนอกจากจะ มีผลต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์แล้ว ยังมีผลต่อสภาพของจิตใจของมนุษย์เราด้วยครับ และ การพักผ่อน การพักผ่อนที่ดีของมนุษย์ ที่จะมีผลต่อการเจริญเติบโต ต่อร่างกายนั่นคือการนอนหลับนั่นเองครับ และการพักผ่อนยังมีอีกมากมายหลายประการให้ลูกๆนักเรียนศึกษาเพิ่มเติม สาระการเรียนรู้ต่อไปนะครับ คือการเปรียบเทียบน้ำหนักและส่วนสูงกับเกณฑ์มาตรฐาน แบ่งออกเป็นสองเกณฑ์ เกณฑ์ที่หนึ่ง น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง สอง น้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ หนึ่ง น้ำหนักส่วนสูง น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงของเพศชาย มีลักษณะตารางแบบนี้ครับ ในหนังสือเรียน หน้าที่สิบ ลูกๆเปิดดูเลยนะครับ น้ำหนักตามเกณฑ์ น้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์อายุชาย ลักษณะตารางจะเป็นแบบนี้ครับ อยู่ในหนังสือเรียน หน้าที่สิบเอ็ด น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงของเพศหญิง ลักษณะตารางกราฟจะเป็นเช่นนี้ครับ ในหนังสือเรียนหน้าที่สิบสอง น้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ อายุของเพศหญิง ลักษณะตารางจะเป็นแบบนี้ครับ ในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบสาม ขอให้ลูกๆนักเรียน เปิดดูและก็ค่อยๆศึกษาตามนะครับ ซึ่งคุณวันนี้คุณครูจะเสนอวิธีการวัดเกณฑ์ตามตาราง ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด สี่ ตาราง ซึ่งมีวิธีการ เหมือนกันครับ ก็คือ หนึ่ง ต้องตั้งกรณีศึกษาขึ้นมา นั่นก็คือตามลักษณะตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น เด็กชายขาวอายุ เก้า ปี สูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร หนัก ยี่สิบสาม กิโลกรัม จงหาน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงของเด็กชายขาวครับ ลูกๆนักเรียนก็ต้องเปิดตาราง ที่กำหนดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ กราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตของเพศชายนะครับ น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง นั่นก็คือเอาน้ำหนักกับส่วนสูงมาเทียบ แล้วก็วัดออกมาตามเกณฑ์ครับ ในวัย ห้าถึงสิบแปด ปี ในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบ ครับ ลักษณะตารางจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ตั้งโจทย์ขึ้นมา ก็มีหนึ่งเลยครับ มีส่วนสูง เด็กชายขาวมีส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เส้นส่วนสูงจะเป็นแนวตั้งนะครับ ไล่จาก เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ช่องห่างก็คือทั้งหมด ห้า นะครับ ห้าขีด ห้าเส้นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรจะอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ทาบเป็นแนวตรงขึ้นไปและทำสัญลักษณ์ อาจจะเป็นดินสอขีดเบาๆก็ได้นะครับ และส่วนที่สองก็คือน้ำหนัก นะครับ เด็กชายขาวน้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโลกรัม อยู่ตรงไหนครับ น้ำหนักจะอยู่เส้นแนวนอนนะครับ เส้นตรงแนวนอนก็นับขึ้นไปจาก ห้า เป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ ในที่นี้นะครับไม่ถึง ยี่สิบห้า แค่ ยี่สิบสาม กิโลกรัม เราก็นับตามเส้นเลยครับ เส้นที่หนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม อยู่ตรงเส้นนี้ครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดทาบ การอ่านค่าก็จะมาอ่านอยู่ตรงจุดตัดตรงนี้ครับ ตัดกันเป็นเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมนะครับ หรือเครื่องหมายบวกอยู่จุดแยกตรงนี้นะครับ จุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหน เราก็อ่านค่าตรงนั้นครับ ในที่นี้ น้ำหนัก ยี่สิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบ มาตัดกันอยู่ที่เส้นค่าสีฟ้าอ่อนหรือเขียวจางๆเนี่ยครับ อ่านค่าทางด้านหลังนะครับ ที่เขียนไว้ด้านหลัง ค่านั้นก็คือค่อนข้างผอมนะครับ ค่อนข้างผอม คำตอบเด็กชายขาวมีน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง ค่อนข้างผอมครับ นี่คือลักษณะตัวอย่างการอ่านตารางนะครับ ซึ่งตารางต่างๆก็สามารถอ่านค่าตามที่กำหนดนะครับ ให้ลูกๆนักเรียนนำน้ำหนักส่วนสูงของตนเองและอายุนะครับไปเทียบกับตารางเกณฑ์มาตรฐานและวัดออกมานะครับ ก็จะทราบการเจริญเติบโตของเรา อย่าลืมนะครับกลับไปทบทวนและทำให้เกิดความชำนาญในหนังสือเรียนนะครับ มาดูแบบฝึกหัดครับ เราใช้หนังสือแบบฝึกหัดชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ เล่มนี้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หกครับ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด และสุดท้ายครับ เป็นการทำแบบทดสอบตามลิงก์นะครับ ทำแบบทดสอบตามลิงก์ หลังจากชมคลิปนี้จบลงนะครับ ก็ให้ลูกๆทำแบบทดสอบที่กำหนดให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้การจัดการเรียนการสอนสื่อออนไลน์ รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาโดยคุณครูสุพันธ์ ในบทเรียนที่หนึ่งก็จบลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ